สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ ซินแสผู้ครอบครูและตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็ กราบสวัสดีครับ คุณป้าชื่ออะไร
ชื่อบูรณีค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อนา
คุณป้านานะฮะอายุเท่าไหร่แล้ว
70จะ75วันที่1นี่
อ๋อ75วันที่1ก็ ผมไม่ใช่หมอนะ ผมจะไปทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีอ่ะนะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เป็นอะไรมาล่ะ
มัน
ปวดตรงไหน
พอลงนอน หัวเนี่ยเหมือนจะแตกเลย
ตอนนี้ยัง
เหมือนเดิมปวด
ปวดอยู่ไหม ปวดตอนนี้ปวดหัว
ตา ลูกตาเนี่ย
ปวดตา
หัวเนี่ยลงมานี่
แล้วตรงไหนอีก
ตรงเนี้ยไหล่คอ
ต้นคอ แล้วตรงไหนอีก
ขา แล้วก็ช่วงนี้
ท้อง ขาเขินมีไหม
ขาก็มีบ้างแต่ไม่มาก
โอเค ยังปวดอยู่
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำพิธีให้นะ เนี่ยก่อนทำยังปวดอยู่นะ
ค่ะปวด
โอเค เดี๋ยวผมจะเอานี่เขาเรียก คุณพ่อปาหลัดขิก ยุคแรกของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ก่อนปี 2500 คุณป้าเกิดยัง ปี 2500
อ๋อเกิดแล้วค่ะ
เกิดได้กี่ปี
เกิดได้ประมาณ7 ปี
7 ปี โอ้โห 7 ปีเนี่ย อันเนี้ยเป็นประหลัดยุคแรก ที่หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามสักยันหมดเลย ยันตุ๊กตายันอะไรหมดเลย ก่อน 2500 เดี๋ยวจะเคาะให้ โอเคไหม อ้าว เอาหัวมา ลูบๆให้ ดีไหม เนี่ยเขาเรียกปอบเขาสิง ไอสารที่เราตั้งผิดที่บ้านเราอะ ปอบอสุรกายพญานาคเขาสิงอยู่ ก็ทำให้ปวดอย่างเงี้ย เข้าใจความหมายไหม
มันหาไม่รักษามันก็ไม่รู้
ไปหาคุณหมอมายัง
หาแล้วไปเป็น
ไปแล้วค่ะก็ไม่ก็
ไปกี่ที่
ปีๆ หลายที่เลย
หลายที่แล้วค่ะ
ตอนนี้ไงเกิดจากบ้านเราด้วย เจ้ากรรมเขาด้วย เข้าใจไหม
พี่นัดไว้กี่โมง
เดี๋ยวจะอุทิศให้
ใช่ใช่ พี่นัดกี่โมง ใช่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  พี่นัดกี่โมง
อ้าวเดินดู เอ๊ะจันอ้อจันปนี เนี่ยเดี๋ยวให้คุณป้าเขาลองเดินดู เดินดูที่โล่งยัง เดินก้าวยาว ก้าวยาวเลย ก้าวยาวเลย ก้าวมา เป็นไงลงยัง
ที่
เดินคล่องยัง
ยัง
เป็นอะไร
มึน
มือแต่ตัวขาหายปวดยัง
ก็เบาลง
อ้าวขาเบาลงแล้วหลังเบาลงยัง
ยัง
เอาหันหลังมา หันหลังมา โดนเยอะเนี่ย โดนทั้งปอบ <laughs> หลายอันเลย เอาเท้าแตะหน่อยเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
อ้าวคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อนาค่ะ
ป้านา เบาลงแล้วนะขานะ ขอลงไปเวียทานนะป้านานะ
ค่ะ
เดินดู เดินก้าวยาวเลย เดินมา ลงขึ้นไหม
โล่งหลังแต่หัวยัง
ไม่เป็นไร ดีแล้วล่ะ ไปกี่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
หลายเลยค่ะ
ขาก็โล่งแล้วหลังก็โล่งแล้วเหลือแต่หัวอย่างเดียว
แต่หัว
ไม่เป็นไร
แต่หัว
แป๊บหนึ่ง ที่นี่แป๊บเดียว นี่ มาแล้ว เอ๊ะไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้แหละ เอ๊ะสีพึ่งไปไหนอะ สีพึ่งเราไปไหนอะ
สีพึ่งตลาดบลาจารย์
พี่นีมีไหม บอกอ้อก็ได้
แป๊บนึงอาจารย์
นี่ อันเดียวในโลก แป้งอยู่ไหนอะแป้งเสกไปไหนอะบอกอ้อดีกว่าพี่นี พี่เล็ก อ้อไปไหนอ่ะ
ดูเรื่องรถอะค่ะ กำลังมา
นี่เดี๋ยวจะลงให้ โชคดีนะเนี่ย นี่หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามสักยันต์ไว้เนี่ย เดี๋ยวจะใส่นี่ ลงนะหน้าทองเลยดีไหม นี่หลวงพ่อกวยก็สักยันต์ อ้อเอา
เอ โอ้
สวัสดีครับ อ้อเอาสีพึ่งเอ้ยเอาสีพึ่งตลับให้พี่หน่อยตลับเล็กๆอ่ะ แล้วก็แป้งด้วยแป้งเสก แล้วนี่เห็นไหมหลวงพ่อกวยสักยันต์หมดเลย ไม่มีใครมีหรอก นี่ น้ำมัน เอาสีพึ่งมาใส่สักนิดนึงอ่ะแล้วแป้งเสกมาด้วย แป้งสีพึ่ง ใส่พี่หน่อย นี่ พอแล้ว นี่ขอเบอร์อาจารย์หมอทุกคนไว้นะอาจารย์ปานีอาจารย์เล็กอาจารย์เอมมี่แล้วก็เบอร์ผมอ่ะขอได้ที่เมียผมอ่ะ อุ้ยนี่ดีกว่า บอกว่า ปลุกเสกไม่นานแล้ว <laughs> หลายเดือนแล้ว ใส่น้ำมันหลวงพ่อกวยก่อน พอ เดี๋ยวหมด ใส่ตรงนี้ดีกว่า ใส่ไหนอะ เฮ้ยเอาแป้งมานิดนึงแป้งมาให้พี่นิดนึง นี่ใส่นี่ พอ ลอกเลย นี่ ช่วยฟรีชอบไหม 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 <laughs> ชอบแหละ เดี๋ยวเก็บกันดิ
ภาพต้นฉบับจะมีรอยนูนอยู่
เก็บกันเก็บกัน
ต้นฉบับทั้งหมดเลย
ถ้ามีนะดีขึ้น
พูดถึงพ่อ
ดีขึ้นก็
แล้วก็อาจารย์ตั้งศาลให้กระทรวงกลาโหม
จะมาช่วยทำบุญ
อืมแต่ภาพเก่า
ไม่ให้ลูกตายนะ
อันนี้ภาพใหม่
ได้ทำไม
ต้นฉบับทั้งหมดเลย
อยู่มา70จะ75
เหรอ
ต้นฉบับทุกเป้าเลย
แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เพราะมันจะมีรอยนูนอยู่
การเล่นพาด้วยเหรอ ฮะ
อยู่อาจารย์ใส่พระ
เออ
พี่อยากได้พระอะไรล่ะ
เพราะเห็นภาพพวกนี้รู้ว่าเป็นภาพเก่า
ดูอาจารย์ใส่พระว่าพี่อยากได้พระอะไร พี่อยากได้พระอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรูปต้นฉบับหมดเลยนะฮะ
อยากได้พระอะไรก็บอกได้เลย ขออนุญาตไปทางนี้
ค่ะได้นะคะ
ได้
นี่เอาน้ำเอานี่เขาเรียกสีผึ้งผมเสกไว้สีผึ้ง
ภาพพวกนี้อะไร
แป้งเสก แล้วก็
ใช่
เขาเรียกน้ำมันหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตาราม
สมัยก่อนคนเขาไม่รู้เรื่องเขามาเล่น
แล้วนี่ก็ขันหลวงพ่อกลวยแล้วนี่ก็ของหลวงพ่อกลวยหมดเลยนะสักยันต์ตุ๊กตายันอะไรหมดเลยนะ
เล่นกับพระ พระตัวเป็นแสนเป็นล้านเลย
นี่น่าจะก่อนปี 2500 ซะด้วยซ้ำทุกอันน่ะ นี่ลงให้ ดึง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  เอ้าลองเดินดูสิโล่งไหม มันไง ลงนะ จบแล้ว เราทำอะไรแล้ว หายปวดขาปวดหลังปวดหัวแล้วนะ ต้องใส่บาตรสัก5 องค์ดิ บอกแม่ คุณป้าไปใส่บาตรสัก5 องค์นะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็พรหมเทวดาประจำตัวเราอะ
แล้วอาจารย์ให้ไปปล่อยปลา 9 ตัว
แล้วมาปล่อยปลาก็ปล่อยปลา แต่อันเนี้ยทำเพิ่ม อุทิศ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอะ เท่านี้แหละไม่มีอะไรหรอก เรียบร้อยแล้วรอดูหมอเอมี่ต่อไป <laughs> เรียบร้อยนะ โอเค